ก็ดีนะครับจริงๆแล้ววันนี้ที่ได้ตั้งใจมาเพราะว่ารู้ว่าจะได้ทำกิจกรรมที่มันดีๆแบบนี้ที่เราอยากทำอยู่แล้วอ่ะอย่างผมไม่ อยากจะให้ดอกไม้น้องแต่ก็อยากจะทำอะไรที่มันพิเศษแบบต่อหน้าต่อตาน้องเหมือนกันก็คือการได้จัดดอกไม้ให้กับน้องให้เห็นเลยถึงความพยายามของเรา
ค่ะ
เออ
ไม่เคยจัดเลยใช่ไหมคะอย่างนี้
ไม่เคยเลยนี่ครั้งแรกครั้งแรกครับผม
พอได้โชว์ฝีมือแล้วเป็นไงบ้างคะ เราปลื้มไหม
เดี๋ยววันหลังถ้าหนูจัดที่บ้านก็จะชวนละเป็นลูกมือตัดให้ก็ได้
แต่เห็นแล้วใช่ไหมเห็นแล้ว
เห็นการตัดแล้วน่ากลัวมากเพราะตัดอะไรอะตัดเข้าหาตัวเองด้วยอย่างเงี้ย
จริงๆมี skill กันด้านนี้มากมะ
อะไรนะคะ
มี skill ด้านทำอาหารทำกับข้าวเยอะมะ
พี่แดนเหรอ
ไม่มีเลยบอกไปเลย
ตามนั้นค่ะ
ไม่มีเลย
ก็ดูจากนึกนานก็ไม่น่าจะมี
ไม่มี
และแพตตี้อะแบบ
งั้นก็ไม่น่าถาม
แล้วแพตตี้อะ
อะไรนะคะ
มี skill ทางด้านนี้ไหมครอบครัว
มี
มีบ้างมีบ้างค่ะ
ที่บ้านเรามีครัวใช่ไหม
มีค่ะก็หลักๆหนูก็ทำกินเองอยู่แล้วใช่
พี่แดนรีวิวน้องแพทตี้นะครับแม่บ้านเก่งแค่ไหน
รีวิว
เก่งมากแล้วก็น้องเขาเป็นสายแบบสายคลีนนะครับคืออาหารเขาจะจืดจืด
อันนี้คือบ้านหนู
ชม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 
อันนี้ชม
คือคลีนมากเขาจะไม่ค่อยหยอกซอสไม่ค่อยอะไรเลยไม่ค่อยปรุง
ค่ะ
ครับเขากลัวเราจะเป็นโรค
ไป
ตับโรคไต
อ่า
ครับผม
เอาจริงๆเอาจริง
ซึ่งพี่แดนทานได้
ดีก็ดูหน้าผมก็รู้ว่าดี
เอาจริงๆคือมันไม่ได้จืดใช่ไหมอันนี้ถามแบบชาวบ้าน
ไม่ใช่ พี่แดนอะกินรสจัดมาก
อ่า
แล้วพอหนูเป็นลิ้นคนจีนใช่ไหมเขาก็หาว่าหนูกินจืดไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่ตอนนี้เริ่มแบบได้อย่างคะพี่
ไม่ได้
ก็ไม่ได้อยู่
แต่อร่อยนะ
ชอบดูอยู่
อร่อยแบบจืดๆอ่ะ
ก็แนะนำให้เขาปรุงเพิ่มเองถ้าอยากแบบชอบเปรี้ยวชอบจัดจัดเผ็ดจัดจัดอะไรเงี้ยค่ะก็ใส่ได้เลย
จริงๆพอมางานนี้เราจะซื้อผักเผือกกลับไปบ้านมาผลไม้อะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ดีนะเมื่อกี้เห็นหลายอย่างนะวัตถุดิบดีมากเลยอ่ะ
เมื่อกี้แอบเล็งอยู่ค่ะใช่
จริงๆมันเพิ่มไหมคะมันต้องเพิ่มขึ้นขนาดไหน skill ในการเป็นแม่บ้านแม่เรือนเนี่ยค่ะพอเรามีแบบจริงๆ
ถ้าหนูมุมหนูก็คือจริงๆก็เหมือนเดิมนะคะหนูก็แบบทำแต่ว่าจริงๆส่วนตัวเป็นคนชอบทำ แล้วก็รู้สึกว่าอยากที่จะเรียนรู้แบบเมนูใหม่ๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบล่าสุดยังบอกเลยว่าแบบเอ้ยถ้ามีไปเรียนก็แบบจะไปเรียนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนตัวอยาก up skill ด้านไหนเพิ่มเติมขึ้นไหม แบบอยาก up อะไรขึ้นมาแต่แบบว่าเฮ้ยอยากทำสิ่ง
เช่น
อาหารยุโรปอาหารอิตาเลียน
นี้มีหน้าที่นี้อยากทำอะไรเพิ่ม
อ๋อ อาหารใช่ไหมอาหารยุโรปค่ะใช่
ไม่คำถามไม่ได้ช่วยให้เรารู้ดีขึ้น
อ่ะไม่อย่างเงี้ยพี่แดนชอบเมนูอะไรที่แพทตี้ทำ
ชอบเมนูอะไรหรอ ก็พวกแบบแกงจืดอะแกงจืดก็อร่อย
มันก็จืด
เออเพราะว่ามันจืดแท้ๆเลย
เดี๋ยวนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแดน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 
มือหนูมันไม่ดีเนี่ย
ภรรยาอยู่ข้างๆให้ เราก็ต้องแบบว่ามันแบบเออ
ต้องชมเขาหน่อยนิดนึง
เออ
ก็ชอบจริงๆไอ้แกงจืดที่ตัวทำให้ล่าสุดอะไอ้ที่ใส่แกงมันเทศอะ
ชมนิดนึง แกงมันเทศ ไม่ใช่แกงจืด
มัน
มันควร
ด้วย
ซุปมันซุป
แกงแล้วหนึ่ง
ซุปมันเทศ
<laughs> มันควรจะจืดไหมจริงๆแล้วอะ
อ่ะ
จริงๆแล้วอะจริงๆที่ตั้งใจมันต้องจืดหรือมันต้อง
ต้นตำรับรสชาติมัน
มีรส
มันก็รสชาตินี้เลย
ต้องประมาณ
อ่ะ
อ่ะ
เรียกว่าแกงจืดแล้วกัน
มัน
เขารักเราไงโซเดียมไง
<laughs> โซเดียม
อ๋อ
เออ
ซดน้ำซุปเหรอ
ใช่ใช่
ไม่ใส่ลดเกลือ
ต้นตำรับใช่ไหม
แต่อร่อยเพื่อสุขภาพ
ใช
ครับ
่
ขอโทษที่ทำให้ทะเลาะกันนะ
<laughs>
ชีวิตคู่เป็นยังไงบ้างคะแบบหลังจากที่แบบ เปลี่ยนสถานะจริงๆ
มันกลมกล่อมมากขึ้นไหม
ในมุมแพทแพทรู้สึกว่าไม่ต่างเท่าไหร่ค่ะเพราะอาจจะเพราะยังไม่ได้อยู่ด้วยกันแบบเต็มตัว100%อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังแบบอยู่แบบเหมือนเดิมเออมามาไปไปค่ะ
มามาไปไป
ก็คือยังไม่ได้ย้ายเข้าไปบ้านใหม่เหมือนกัน
อืม ยังบ้านยังไม่เสร็จใช่
ยังครับผมก็อยู่คอนโดน้องก็อยู่ที่บ้าน
ใช่
ใกล้ยังใกล้ยัง
บ้านอยู่ที่ไหนอะ
ใกล้แล้วค่ะ
ใกล้ละ
ใกล้แล้วค่ะ
ไม่ถ้าพี่กลับบ้านตรงบ้านอยู่ที่ไหนบางนาหรือดอนเมือง
สายใหม่ข้างบ้านผมสายใหม่
ก็คือยังทำอยู่
ใช่ครับยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จครับ
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับบ้านทั้งหมดตอนนี้
ใกล้แล้วเราว่ามี90แล้วเนาะ
อืม90แล้วค่ะใช่
90 แล้ว
กะว่าปีนี้จะย้ายเข้าเลยไหมคะหรือว่าทันไหมคะ
ใกล้แล้ว
ปีนี้เข้าได้แน่นอน
ต้องได้แล้วต้องได้เข้าแล้วต้องได้เข้าแล้ว
ต้องได้เข้าแล้ว
ครับผม
อันนี้เราก็ตกแต่งเหรอพี่แอนหรือว่ายังไง
โอ้โห
จริงๆมันเหลือแบบพวกเก็บรายละเอียดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนจะเริ่มแบบอยู่ในขั้นตอนการตรวจ defect แล้วอะไรเงี้ยใกล้แล้วค่ะใช่
อย่างพี่แดนเองรู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปขนาดไหนบ้างคะในความที่แบบ step ชีวิตที่มันอาจจะเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ย
มันคนเป็นเรื่องของการมองภาพระยะยาวมากกว่าอย่างเรื่องว่าเออหลังจากนี้อย่างเมื่อก่อนถ้าเราแบบยังไม่ได้แต่งงานอะไรเราก็มองแค่ว่าเออมีชีวิตรักให้มันดีขึ้นก็พอให้แบบดูแลกันให้ดีมากที่สุดก็พอแต่พอแบบว่า พอพูดถึงพอแต่งงานแล้วมันก็ต้องมองว่าโอเคเฮ้ยเราจะไปยังไงต่อไป step ต่อๆไปอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ไปฮันนีมูนมาเป็นยังไงบ้าง
ฮันนีมูนมาครับมาก็ดีก็
ญี่ปุ่น
ยังเป็นทริปที่ดีแหละแต่ว่า อย่างที่บอกเนาะมันนี่เราก็เดินทางด้วยกันมาบ่อยมากครับมันก็เป็นอีกหนึ่งทริปท่องเที่ยวที่ดีแล้วกัน
เยอะเลย
ไปญี่ปุ่นครั้งนี้มันแตกต่างจากตอนที่ไปเที่ยวครั้งก่อนๆยังไงบ้าง
มันก็ อ่ะมันก็จะมีคำพ่วงว่าเป็นที่มันไม่ใช่แฟนแล้วอ่ะเข้ามา
คำพูด
เออแล้วมันก็
สถานะเปลี่ยนสถานะ
ลึกลึกซึ้งขึ้น
อ่ะลองแพทตี้ไม่อยู่แล้วลองพูดสิว่ามันคำว่าสามีภรรยามันดู
เดี๋ยวไปแอบอยู่ข้างหลังก่อน
ตื้นตันใจยังไง
เราต้องดูแลกันพิเศษมากขึ้นกว่าเดิมไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะอยู่ไหน
ลึกซึ้งลึกซึ้ง
กี่วันกี่วันลึกซึ้งกันอยู่กี่วันที่นั่น
โอ้โห
ใช้ก่อนนะ
โอ้โห
แล้วแต่สภาพอากาศ
อ่ะแดนมีอะไรอยากพูดพี่อยากฟังมา
ไม่
เออ
ไป
อ่ะ
รวมกี่วันที่ไปฮันนีมูนกัน
เออ
อะไรนะไปกัน กี่วันจำไม่ได้เหมือนกันนะ
กี่วันประมาณน่าจะ
2 อาทิตย์ได้ไหมไม่ถึง
10 วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
10 วัน
จากแฟนมาเป็นสามีภรรยามันลึกซึ้งแค่ไหนมันจะต้องดูแลเป็นพิเศษมากแค่ไหนหรือว่ามันจะต้อง
ไม่มันเหมือนเดิมเพราะว่าคือเราก็ ตอนที่เราคบกันอ่ะ เราว่าเราก็ทำทุกอย่างแบบ ไม่ให้ขาดตัวบกพร่องอยู่แล้ว พอมันถึงจุดที่เรารู้สึกว่าเราจูนกันติดนิสัยแบบนี้เราโอเคกันหมดแล้วอ่ะเราถึงตัดสินใจที่แบบอ่ะงั้นแต่งงานดีกว่าเพื่อไม่ให้แบบแต่งไปแล้วมันมีปัญหากันทีหลัง
ลึกซึ้งขนาดนี้มีน้องญี่ปุ่นกลับมาไหม
ยังไม่มายังไม่มายังไม่มา สภาพอากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หิมะหิมะเยอะ
แต่จริงๆก็คือไปดูแลเรื่องของนี้มาแล้วใช่ไหมคะหมายถึงว่าไปพบหมอไป
ดูแลสุขภาพ
มีไปปรึกษาไปเช็คไหม
มีล่าสุดก็ไป
อ๋อค่ะ
นะครับ
อืม
ก็อย่างที่ถ้าใครดูคลิปช่องเราก็จะเห็นนะครับก็ว่าเราไปตรวจสุขภาพมาก่อนเพราะว่าจริงพอเราก็ต้องอย่างที่บอกเราต้องมองอนาคตด้วยว่าเออตกลงจะอย่างไร แล้วก็ด้วยแบบอายุที่มันมากขึ้นมากขึ้นถ้าเราไม่คิดหรือเตรียมตัวไว้ก่อนอ่ะบางทีอยู่ๆเราอยากจะมีน้องขึ้นมา
อืม
แล้วแบบอายุไม่ได้เนี่ยมัน ก็เสี่ยงต่อทั้งตัวแม่แล้วก็ตัวเด็กด้วย
น้องแพทที่ไปฝากไข่ไว้ ไหมอ่ะ
อันนี้คือแพทฝากไว้เลยไหมคะ
ฝากไข่
อันนี้ไปตรวจก่อนค่ะ
อ๋อไว้ตรวจเฉยๆมีความคิดไหมคะว่าแพทว่าอยากจะฝากไว้ก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไปตรวจก่อน
หรือว่า
ก็ยังไม่ได้ถึงขั้นนั้นค่ะเอา
แต่คือบอก
ค่ะ
ว่าแข็งแรงอะไรทุกคู่
อ่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับก็ไปคุยกับหมอหมดแต่ว่าถามว่าคุย
ค่ะ
ก็หมอก็บอกรายละเอียดหมดนะจริงๆเราสงสัยอย่างเงี้ยครับ
อืม
ต้องดูเลิก
จริงๆเรามีความกังวลไหมเพราะเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้คู่รักแต่ใหม่ๆจะแต่งงานมีลูกยากกันทุกคนเลยมีความกังวลไหม
ก็นี่แหละคือเหตุผลที่เราไปเราก็แบบเฮ้ยเราอยู่ในข่ายมีลูกยากหรือเปล่า
เออ
อ่า
ตกลงก็
ยากไหมคะ
ไม่
ไปตรวจมาเป็นยังไงบ้าง
ไม่ยากไม่ยาก
อ่า
แค่ให้เวลามากขึ้นเท่านั้นเอง
หมอประเมินเราว่ายังไงว่าเราแบบว่า
ผล
100%
ดูในคลิปดูในคลิป
โอ้ต้องขยี้นิดนึง
ว้าวมายืน
เออ
สม่ำเสมอนิดนึง
จริง
โอเค
แต่เมื่อกี้
ตกใจ
แดน
นี่ไง
ตอน feel เดียวกัน
อดีตบอยแบนด์
ไปไม่ถูกเลย
ไม่แต่เราคือมั่นใจในประสิทธิภาพตัวเองใช่ไหม
อ้าวนายขยี้แล้วเนี่ยขยี้ตามที่ต้องการ
ดูเราค่อนข้างมั่นใจเมื่อกี้
ขยี้
แล้ว
มั่นใจในประสิทธิภาพของตัวเอง
นิดนึง
อืม
แข็งแรงไหมเราแข็งแรงไหม
แรงมาก
สู้
บอกดีดี
จะทันพี่บีมใช่ไหม
โอ้โหใครจะไปทันเขา
อ้าวก็เราบอกว่าเราจะแซงไง
เขาสิ
เดี๋ยวพอผมตามเดี๋ยวเขาก็แซงอีกคอยดูดิ
อ่า
เออเขาชอบเขาชอบ
ก็คือเราไม่ต้องพึ่งวิทยาศาสตร์
เออ
โอ้โห
ใช้แบบว่าความธรรมชาติ
ธรรมชาติเลย
ใช่ครับถ้าเกิดว่าตามเรื่องสุขภาพที่ตรวจมาก็ได้หมดทั้งแบบ
ธรรมชาติได้
ทุกอย่างเลยผ่านเกณฑ์หมดเลยครับ
ต้องรีบไหมเพราะว่าอายุเราก็
จะพูดอะไร
แพทอาจจะยังไม่เยอะ
ถามเพื่อไว้ถามเพื่อ
ไม่ต่าง
ไม่ต่างกัน
แรงมากอ่ะ
ไม่ต่างกันโอ้
ยุคบอยแบนด์ยุค
ว่า
กระทบกันหมดเลย
90
ถ้าเป็นไปได้ก็คืออยากจะมีให้เร็วที่สุดภายในปีนี้เลยไหมหรือว่า
กระทบกันหมดเลย
จริงๆปี
ยังคือยังไม่ได้คุยกันถึง
ถ้า ถามความพร้อมจริงๆเราวางไว้อีกสักกี่ปีไหมหรือว่าอะไร
คือเพราะว่าของแบบนี้มันแอบบอกยากนิดนึงนะคะมันเหมือนมันอาจจะต้องแบบ คือถ้าวันหนึ่งพร้อมมันเราก็คงบอกได้ว่าเออจับมือกันแล้วก็เออพร้อมแล้วนะอะไรเงี้ยแต่ว่า ถ้าถามตอนนี้ก็รู้สึกว่าเออยังอยากแบบก็ยังอยากแอบไปเที่ยวอยู่นิดนึงใช้เวลาสองคนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ต้องดูเลิกไหมคะว่ามีเดือนแบบปีไหนดีอะไรอย่างเงี้ยเหมือนบ้านแพทอะไรเงี้ยเป็นจีน
ก็ ก็ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะแค่เหมือนแบบไม่ชงกันก็ได้หมดเลย
เน้นดูชง
ใช่
คุณพ่อคุณแม่แบบไม่ได้มีแบบเร่งใช่ไหมคะว่าแบบเฮ้ยอยากอุ้มหลานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีครับ
เพราะว่าหลานเยอะ
ทางผู้ใหญ่ไม่มี
ใช่ ที่บ้านมีหลานๆให้แบบว่าทั้งสองฝ่ายได้
มีอยู่แล้ว
เล่นกันอย่างสนุกสนานอยู่กำลังน่ารักเลยค่ะช่วงนี้ ใช่
คิดว่าไหวไหมถ้ามีสองคนช่วยกันดูจากประสบการณ์พี่ๆที่เขามีมาอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ามีไหวไหม
เออเนี่ย
ถ้าสำหรับผมไหว
ถ้ามีวันนั้นก็ไหวอืม
แพตตี้เห็นภาพตัวเองเป็นคุณแม่บ้างยังคะ
เออพี่ก็นึกว่าเออแพตตี้
เออนึกไม่ออกเลยอ่ะ
แต่อาจารย์นึกออกไหมว่าเขาต้องเป็นคุณแม่ยังไงเพราะว่า
อ๋อเป็นคุณแม่ที่ดีมากๆอันนี้ออกอันนี้พูดจริงนี่ไม่ได้เล่นมุกด้วย
เออ
ทำไมเราสัมผัสได้ว่าเขาเป็นคุณแม่ที่ดีมาก
อันนี้จริง เขาเป็นคนมีความใส่ใจ รายละเอียดมากอะครับแล้วเขาก็แบบแล้วเขาโฟกัสมากๆที่แบบการดูแลอะไรเหมือนเราก็วัดจากที่เขาแบบดูแลรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเราเวลาเราอยู่ด้วยกันหรือแม้กระทั่งเขาดูแลน้องหมา
เข้ากับเด็กได้
เอา
เดี๋ยว
ไม่แต่ว่า
ๆเห็นภาพจะได้เห็นภาพ
แต่มันก็จริงอ่ะคือเขาแบบ
เป็นคนละเอียดละอ่อน
อ่า
มากๆผมว่าเขาเป็นแม่ที่ดีได้
แล้วนึกภาพตัวเอง
แพตตี้เห็นภาพตัวเองยังไงบ้าง
หนูก็ไม่เห็นอะไรเลยแต่หนูก็เห็นแค่แบบว่าเหมือนก็คงเหมือนตัวเองเลี้ยงนีออนที่บ้านมั้งคะ
มัน
แบบ
หลอนหมดแล้วเนี่ย
ทุกก่อนนอนก็คือต้องอุ้มมาแล้วก็แปรงฟันให้อะไรเงี้ยก็คงอาจจะคล้ายๆอย่างนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย
แต่เราก็ไปเล่นกับหลานไปเล่นกับ
แล้วเนี่ย
baby บ่อยๆอย่างเงี้ยมีแบบเออมันก็แบบคุ้นมืออะไรแบบนี้
ค่ะ อืมยังไม่คือมันก็ไม่คุ้นสักทีเลยค่ะใช่ได้แค่แบบเล่นเป็นพักๆแล้วก็เราก็ไปอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้อยู่กับเขาแบบตลอดเวลา
อืมอืม อืม อืม อ่ะแล้วแพตตี้เห็นคุณแดนว่าเป็น
แดน คุณ
มีความ
คุณ
พ่อ
เป็นพ่อได้ไหมคะ
พ่อ แพตตี้คิดนานแพตตี้คิดนานแล้วมีการแบบ
ใช่
ดูจากการเล่น
กับน้องพี
กับ พระพีหรือว่าหลานๆแล้วคิดว่าน่าจะสายทางเล่น
เออ
ไปทางนั้น
ใส่ลุยใส่ลุยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
สายแบบพาไปลุยพาไปอะไรอะไรเงี้ยค่ะ
ถ้าช็อตนี้แดนต้องเถียงว่าไม่ใช่
ใช่
ผมทำได้
ทำได้ ทำได้แต่ว่าเน้นเล่นอ่ะเน้นเล่น
เน้นเล่นเน้นเล่น
อยากเห็นน้องแฝดนี้เราอยากจะมีแฝดเลยไหมคะทีเดียวเลย คิดบ้างเออ
ก็ จริงๆเห็น ทีกับพับพีก็แบบน่ารักมากเลยนะคะเหมือนพอเขาแบบเป็นวัยเดียวกันแล้วเวลาแบบเขาสามารถเล่นด้วยกันได้ซึ่งแพทรู้สึกว่าอ๋อมันดีตรงนี้นี่เองอะไรเงี้ยค่ะก็เก็บไปคิดค่ะเก็บไปคิด
สะดวกนะเพราะว่าทีเดียวเลยได้สองคนเลยอะไรอย่างเงี้ย
สะดวกไหม
สะดวกไหม
เออแบบมันสะดวกไงเออ
สะดวกไหมเหรอคะ
จริงๆน่าจะห่วงเรื่องน้องที่มี แบบสรีระผอมผอมนิดนึง
อ๋อ
ครับ
ตัวเล็ก
ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้คือพี่แดงก็คิด
ใช่ใช่ใช่ครับ ก็ต้องดูอีกที
อ่ะแล้ววาเลนไทน์แรกของการเป็นสามีภรรยาเรามีอะไรให้กัน
ที่ไม่ใช่ในงาน
ดอกไม้
ที่ไม่ใช่ในงาน
ที่ไม่ใช่
ดอกไม้
เหรอ
ในงานเนี่ย
ที่จัด
ที่ไม่ใช่ในงาน
เพราะที่คำถามไม่ได้เตรียม
ไม่มี
ไม่มี
แดนซ้อมคิวอีกเหรอ
ไม่มี
ไม่มีอะไร
ไม่มีมีอันนี้เลย อันนี้เลย
นี่เลยเหรอ
พิเศษพิเศษ
ไม่ดินเนอ
เรียวเรียวเลย
สุดๆโอ้โหนี่มีสักขีพยานเยอะแยะ
ร์เลยเหรอ
เออ
จริง
แล้วมีหลังจากนี้ไปเป็นดินเนอร์อะไรแบบใต้แสงเทียนหรูๆแบบนิดนึงไหม
เออยังไม่มีเลยเดี๋ยวมีก็ได้
ร้านเต็มแล้วมั้ง
มันเป็นไม่ไฟดับไงใต้แสงเทียน
ไม่ก็เดี๋ยวเรา ซื้อข้าวแล้วก็กลับไปกินที่บ้านแล้วเราก็จุดเทียนก็ได้แล้ว
เออ ใช่ ครับผม
ขอโทษสำหรับคำถาม
พี่แดนค่ะ
ดิ่งเลยอ่ะ
ขอถามเพื่อความแน่ใจอยากรู้สรุปแล้วคู่เราจดทะเบียนสมรสกันไหม
อะไรนะ
เพราะอันเนี้ยคือแบบหลายคนก็อยากรู้อะไร
ครับ ยังครับยังไม่ได้จดครับใช่ครับ
ยังใช่ไหมอ๋อก็คือแบบต่างคนต่างใช้นามสกุลกันเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเค
ใช่ใช่
เพราะว่าไม่สงสัย
โอเคโอเค
เพราะว่าแบบ
พูดได้พูดได้พูดได้ครับ
ได้ได้
จะเอ๊ะจดหรือไม่จดหรือไม่จดอะไรอย่างเงี้ยแต่
ยัง
ค่ะ
คือยังเนาะ
ยังยัง
ยังค่ะ
อ๋อจดทะเบียนสมรส
เออ
เออเรียบร้อยครับ
คือแบบ
โอเคโอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ